สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันคือเก่านะครับผม กับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ มื้อนี้ก็มีช่วงฝากขายนะครับผม มีงัวน้อยสองตัวนี่ละ งัวประมาณ 5-6 เดือนนะครับ สีแดงเข้มเลยทั้งสองตัว สำหรับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับผม <coughs> มื้อนี้มีงัวบ่แพงนะครับ งัวบ่แพง มีมาฝากสองตัวนะครับ ตัวนี้ช่วงฝากขายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฝากขายนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจนะครับผม งัวสองตัว ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ สีน้ำตาลแดงนะครับ น้ำตาลแดงเข้มเลย กินหญ้าดีๆ นะครับนี่ ตัวนี้กินเกี่ยวใบข้าว ข้าวมันงามหลาย พ่อเลยเกี่ยวใบข้าวมาให้นะครับ เอาใบข้าวมาให้เป็นอาหาร มื้อนี้กินข้าว กินหญ้าดีนะครับนี่ กินหญ้าดีนะครับ วัยเดียวกันเลย สองตัวนะครับ ประมาณ 5-6 เดือน เอามาเบิ่งตัวแรกนะครับผม นี่ตัวแรก ตัวแรกก็ความสูงนี่ประมาณ 115 ถึง 120 นะครับผม เป็นงัวแม่สาวน้อย เป็นงัวแม่นางน้อยนะครับ แข้งขา ผิวหนังดีนะครับ นี่ผิวหนังดี แข้งขาดี ช่วงได้ช่วงนะครับ นี่ถ่ายเบิ่ง ถ่ายเบิ่งรอบๆ ก่อน รับประกันตำหนินะครับ เบิ่งโคนหางเพิ่นนี่นะครับ โคนหางเครื่องเพศดำๆ นี่นะครับ งัวคอกเด้อตัวนี้นะครับ เพิ่งเอาออกจากคอกมานะครับ ลำแข้งลำขาดีเบิดนะครับ รับประกันตำหนิ เครื่องโบดครบเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยงามอยู่นะครับ เครื่องโบดครบเครื่องนะครับ เนี่ยถ่ายให้เบิ่ง กำลังกินหญ้าอยู่นี่แหละ กินใบข้าวนะครับ กินดีคัก เลี้ยงง่ายนะครับ ตัวนี้คุ้น เชื่องคุ้นนะครับ สองตัวนี้ นี่เบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งทางหน้ามันก่อน หน้าตาดี ตัวนี้ เบิ่งหู เบิ่งหู เบิ่งหัวมันนี่ เบิ่งหน้าตา สิไปญาดหญ้าคนอื่นเขาอีก นั่น กินของเจ้าของบ่พอ ไปญาดหญ้าของคนอื่นเขา สีเข้มข้นดีนะครับผม ตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับผม มีแต่ความสวยงามเลยตัวนี้ รับประกันทุกตำหนิทุกอย่าง นี่เบิ่งแข้ง เบิ่งแข้งขาหน้าขาหลัง เบิ่งต่างข้อนะครับ ต่างข้อสวยๆ คือสุดลวดแท้ กินของเจ้าของบ่พอ ไปแย่งของคนอื่นเขาอีก กินหญ้าดีนะครับนี่ ตัวนี้เปิดไว้ราคา 28,000 บาท ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ 28,000 บาทนี่พร้อมส่งเลย 100 โลส่งฟรีนะครับ 100 กิโลส่งฟรีเลยตัวนี้ ทั้งสองตัวนั่นละ 100 โลส่งฟรีนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจงัวแม่นางอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่น โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรสิบอกท้ายคลิป มาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ นี่ตัวถัดมานี่ละ มีอยู่สองตัวนี่ละ ฝากขายมื้อนี้นะครับ ตัวนี้ก็ส่วนสูงประมาณ 115 ถึง 120 คือกันนะครับ แข้งขาทุกอย่างดีเบิดคือกัน กินหญ้าดีทั้งสองตัวนะครับนี่ แต่ว่าตัวนี้สิมีหัวด่างจักหน่อยนะครับ หัวด่างนิดนึง นอกนั้นตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับ นี่ เอาออกคอกมากำลังกินหญ้าเลย เกี่ยวหญ้ามาให้ กินหญ้าดี นี่ถ่ายแวดล้อมเบิ่งเครื่องครบคือกันครับตัวนี้ แข้งขาดีเบิดนะครับนี่ เบิ่งหน้าตานะครับ สีน้ำตาลแดงเข้ม ผู้ใดสนอกสนใจอยู่นะครับ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิคือกันนะครับ ตัวนี้ก็ 100 โลส่งฟรีคือกันนะครับผม ตัวเมื่อกี้ 28,000 ตัวนี้ 26,000 นะครับ 26,000 ส่งฟรีนะครับ 100 โลส่งฟรีคือกันตัวนี้ แข้งขารับประกัน รับประกันตำหนิ รับประกันแวดล้อมทุกอย่างเลยนะครับ ตำหนิบ่มี มีหัวด่างหน่อยหนึ่งตัวนี้ เบิ่งโคนหาง เบิ่งเครื่องเพศนะครับนี่ โคนหางสีใหญ่ๆ เครื่องเพศดำๆ ลำแข้งลำขา สวยงามนะครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับ ใหญ่อยู่ แม่มันก็ใหญ่อยู่เด้ นี่สีสดดีนะครับ นี่สีแดงน้ำตาลแดงเข้ม รถแล้วแล้วล่ะ เอารถไปเฮ็ดอยู่ เอารถไปต่อคอกอยู่ เดี๋ยวสิขนแล้วบัดนี้ ตัวนี้ช่วงนี้ก็ฝากขายซะก่อน ผู้ใดสนอกสนใจนะครับ ราคาบ่แพงแฮงนะครับผม 26,000 กับ 28,000 นะครับ ส่งฟรี 100 กิโลส่งฟรีเลย เพราะว่ารถเจ้าของเอาไปต่อคอกมาแล้วล่ะ เอาสี่ประตูไปต่อคอกมาแล้ว แล้วเขาโทรให้ไปเอาอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวสิได้ขนงัวแล้วบัดนี้ แต่ว่าช่วงนี้ฝากขายก่อนนะครับ สองตัวนี้ผู้ใดสนอกสนใจอยู่ หาอยู่ ก็โทรเข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้อง โทรเข้ามาเบิ่งแล้วก็ต่อรองกันได้เบิดนะครับ ต่อรองได้นะครับผม นี่ งัวงามคือกันนะครับ บ่ขี้ร้ายนะครับ บ่ขี้ร้าย ผู้ใดอยากซื้อไปเลี้ยงราคาส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นราคาเกษตรกรนะครับผม บ่แม่นราคาพ่อค้านะครับ ราคาเกษตรกร คันราคาพ่อค้าเพิ่นเอาไปขายต่อนั่นแพงครับ เพิ่นมาต่อเฮาถูกๆอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นไปขายก็เพิ่นก็ต้องได้กำไรคือกันนะครับผม แต่ตัวนี้ก็ราคาเบาๆนะครับ 20,000 ตัวละ 20,000 กว่าบาท เอาฝากนำนะครับผม ผู้ใดสนอกสนใจหาอยู่ก็ลองโทรเข้ามาเบิ่งนะครับ 0966410409 นะครับ ของผมเองนะครับ ของบ่าวชัยศรีสะเกษ Channel นะครับ เจ้าของช่องลงขายฝากขายเองเลย ตอนนี้ก็เริ่มอยากเป็นนายฮ้อยงัวให้เพิ่นคือกันนะครับ เอารถไปต่อคอกมาแล้วก็สิไปถ่าย YouTube นำ แล้วก็สิจับงัวนำ ลองเบิ่งนะครับผม อาชีพใหม่นะครับ เอาฝากไว้นำนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับ ฝากไว้นำนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจก็ทักกันเข้ามาตามเบอร์โทร หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ Facebook หรือว่าใน YouTube นะครับบ่าวชัยศรีสะเกษ channel ไอ้ Facebook นี่ก็ชัยศรีสะเกษนะครับ ช่องมันจะมี 2 ช่อง เพียงพอฟาร์มหอยกาฬสินธุ์ก็มีนะครับผม เพราะว่าอยู่บ้านก็เปิดฟาร์มเลี้ยงหอยนำนะครับ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหอยนำถ่ายงัวแล้วสิพาไปถ่ายหอยนำจักหน่อยนะครับ แซมๆกันไป เอาไปเบิ่งเลยนะครับพุ่นคอกงัวคอกงัวอยู่ทั้งพุ่นละ ตัวนี้เลี้ยงอยู่ในบ้านเลยนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็เอาลงคอกเจ้าของเลยนะครับ คอกก็ใหญ่อยู่ดอกแต่ว่างัวยังบ่ทันมี มีหน่อย เอาบ่ให้เสียคลิปมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มหอยเจ้าของนำนะครับ นี่ ฟาร์มหอย ฟาร์มหอย ในภาคอีสานก็ว่าฟาร์มเจ้าของละใหญ่เติบ ระดับต้นๆของภาคอีสานเลยนะครับผม ฟาร์มหอยกาฬสินธุ์ ศูนย์การเรียนรู้เพาะเลี้ยงหอยหอยเชอรี่สีทอง หอยไอ้ลูกผสมนะครับผมพร้อมคำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงตั้งจนเปิดฟาร์มได้นะครับ โดยบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับผม นี่เบอร์โทรเพิ่นนะครับผมนี่ เบอร์โทรเพิ่นก็มี 0966410409 นะครับผมผู้ใดอยากเลี้ยงหอยนะครับ โดยเฉพาะหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม นี่พายางมาเบิ่งรอบๆฟาร์มเพิ่นก่อน นะครับ ตัวนี้บ่มีเวียกนะถ่ายฟาร์มเจ้าของลง นะครับ บ่าวชัยศรีสะเกษกะถ่ายงัวนำนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ถ่ายงัวนำแต่ละมื้อ แล้วก็ ว่างๆก็เลี้ยงหอยอยู่บ้านนะครับผมเปิดฟาร์มหอยอยู่บ้านนะครับนี่ ลองเซลฟี่เพิ่นก็เพียงพอฟาร์มหอยกาฬสินธุ์นะครับ นี่ นะครับ เลี้ยงในบริเวณบ้านเลยนะครับผม เลี้ยงในบริเวณบ้านเลย เอาผู้ใดสนใจงวดนี้ออกแท้ๆแล้วนี่ออกหลายงวดแล้ว นี่นะครับผมฟาร์มหอย เปิดฟาร์มมาตั้งแต่โควิดช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว วันปีที่แล้วนี่2 ปีที่แล้ว นะครับเปิดร้านอาหารอยู่กรุงเทพ ทั้งร้านคาราโอเกะทั้งร้านเป็นสวนอาหารนะครับแล้วก็ โควิดมากอะตั้งหลักบ่ทัน ห้ามขายของเกิน3 ทุ่มก็เลยกลับมาอยู่บ้านเลยนะครับขนข้าวขนของกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ได้มาเปิดฟาร์มหอย นะครับเพียงพอฟาร์มหอยกาฬสินธุ์นะครับนี่ ก็เลี้ยงปูน้ำช่วงหนึงครับเลี้ยงปูช่วงแรก ปูบ่ work จังใดก็เอาหอยมาลงนะครับพอดีมาเจอหอยพันธุ์สีทองนี่แหละเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ก็เลยได้เอาพันธุ์มาเลี้ยง พันธุ์ส่วนมากนะครับ สีทองแท้นี่สิเอามาจากภาคใต้นะครับ นครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดตรังนะครับผม ตัวนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ เอาถ่ายเบิ่งโซนหน้าบ้านก่อน ฟาร์มหอยเฮาก็ต้องมุงหลังคานะครับผม มุงหลังคา มุงสแลนนะครับ กันความร้อนให้หอยด้วยนะครับผม เพราะว่าหน้าร้อนมา บ่อปูนเฮามันก็สิร้อนธรรมดานะครับ มันสิร้อนแหน่จักหน่อย นี่นะครับ ตามบ่อต่างๆนะครับผม นี่ตามบ่อต่างๆ ก็จะมีหอยอยู่ประมาณนี้นะครับผม บ่อกลมเราก็เลี้ยงได้นะครับ บ่อกลมก็เลี้ยงได้คือกันนะครับ โดยเฉพาะบ่อ 80 บ่อ 100 นะครับ สามารถเลี้ยงหอยได้คือกันนะครับ นี่ อาหารกินบ่ยากนะครับ อาหารหอยก็มีพืชน้ำทั่วไปนะครับ จอกแหนสาหร่ายนะครับ พืชน้ำทั่วๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องได้เบิ่งก่อน แล้วก็มันจะมีอาหารเสริมของหอยอยู่ก็คือ หัวอาหารปลาดุกเล็กนะครับ นี่ เกาะกันเป็นกลุ่มๆอยู่จั่งซี้ล่ะนะครับ นี่นะครับ มีทุกบ่อนะครับ หอย ฟาร์มหอยเพียงพอฟาร์มหอยกาฬสินธุ์นี่ โดยบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับ มีทุกบ่อเลยหอยนะครับ เฮาก็สิเลี้ยงไว้ ขุนพร้อมนะครับ ขุนพร้อม บ่อกลมนะครับ นี่บ่อกลมยาวไปฮอดพุ้นละ 20-30 บ่อนะครับ นี่ บ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวนะครับผม ถ่ายงัวนำ จับงัวพร้อมนะครับ แล้วก็มาเปิดฟาร์มหอยพร้อม ฟาร์มหอยนี่ก็ทำเงินนะครับ มหาศาลเลยของปี 2 ปีที่แล้วกับปีที่แล้วนะครับผม ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเสิร์ชเข้าไปเบิ่งนะครับผม มีใน YouTube เพิ่นมาถ่ายคือกัน ช่องบ่าวนิวเกษตรอีสานยุคใหม่เพิ่นมาถ่ายนะครับ ยอดขายเป็นล้านๆนะครับ ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม สิหาว่าบ่าวชัยเว้าเล่นนะครับ นี่ นี่เบิ่งหอยนะครับ นี่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ หน่วยสีเหลือง เนื้อสีเหลืองเลยนะครับผม มีทั่วไปในบ่อนะครับผม นี่ ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อนะครับ อาหารเพิ่นก็กินบ่ยากดอกนะครับ นี่มีแต่หอยทั้งนั้นเลยนะครับ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับนี่ มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปนะครับ รอเอารถเพิ่นไปต่อคอกมา เพิ่นเพิ่งโทรมาบอก ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปมื้อเช้านี่ เลยมีโอกาสถ่ายงัวสองตัวให้พี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามซื้อได้นะครับ แล้วก็ให้เบิ่งฟาร์มหอยนำนะครับ ทั้งพี้นะครับพี่น้องนี่ ทั้งพี้ก็จะเป็นบ่อนะครับ บ่อหอยไม่จำเป็นต้องกว้างนะครับ แต่ว่าเอาความยาวนะครับ เพราะว่าหอยทั้งกลางมันจะเสียพื้นที่นะครับ หอยจะไม่เกาะอยู่ตรงกลาง พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อ หอยมันสิบ่เกาะตรงกลางนะครับผมนี่ แต่ว่าหอยมันจะเกาะด้านข้างแทนนะครับ หอยนี่เห็นบ่ เกาะด้านข้างแทนนะครับ เกาะด้านข้างแทน ยาวส่ำใดก็สิเกาะส่ำนั้นนะครับ หอยนี่ ลองศึกษาวิธีการเลี้ยงเบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับ เลี้ยงหอยเศรษฐกิจนะครับ หอยเชอรี่พันธุ์สีทอง หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนี่มีอยู่สองชนิดนะครับ สองแบบ ก็คือมันจะเป็นทองแท้กับทองสนิมนะครับ ทองแท้นี่ก็คือเนื้อสีเหลือง โตสีเหลือง เนื้อสีเหลืองนี่ ยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับนี่ นี่ยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับนี่ ตัวนี้คือเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เนื้อเหลืองตัวเหลืองนะครับ นี่นะครับ จับให้เบิ่งนะครับ มีหลายนะครับ มีหลาย จังซี่ก็สิเป็นหอยผสมพันธุ์นะครับนี่ หอยผสมพันธุ์นะครับ มีตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้นี่สังเกตเบิ่งนะครับนี่ ฝาเปลือกหม่องนี้มันสิงุ่มๆนะครับนี่ ฝาปิดจะงุ้มๆนะครับ แต่ว่าตัวเมียนี่สิแบนราบนะครับนี่ ฝาปิดนี่สิแบนราบเลยนี่ ฝาปิดนี่สิแบนราบเลยนะครับผม ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผสมพันธุ์กันอยู่ตอนนี้นะครับผม เชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เอาถ่ายเบิ่งฟาร์มนะครับนี่ บ่อแต่ก่อนมันเป็นบ่อใหญ่นะครับนี่ บ่อเลี้ยงปูก็เลยเอาปูออกแล้วก็เลี้ยงหอยแทนนะครับ มันก็เลยเป็นบ่อใหญ่ เฮายังบ่ทันได้กั้นนะครับ ขี้คร้านเอาหอยออกนะครับ ก็เลยบ่ได้กั้นนะครับ ปกติมันต้องกั้น กั้นเป็นล็อกประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ นี่ก็มีแต่หอยพี่น้อง โคตรหอยเลยนี่ เบิ่งหอยเนี่ยดำๆอยู่ในพื้นบ่แม่นหยังเด้ มีแต่หอยนะครับ หอยเยอะนะครับพุ้น อยู่ในแจแห่งหลายนะครับนี่ อยู่ในหัวมุม อยู่ในแจนี่ นี่มีแต่หอยนะครับพี่น้องนี่ หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เนื้อบ่ดำเด้นี่ บ่แม่นหอยเชอรี่บ้านเฮานะครับ หรือว่าหอยหวานญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ถ่ายพี่น้องนี่เบิ่ง มันสิเกาะขอบอยู่นะครับ ยาวไปพุ้นละ มีความยาวส่ำใดมันก็สิเกาะไปจนสุดนะครับ เพราะว่าทางกลางนี่เสียพื้นที่นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำใหญ่มาก ประมาณ 80 ถึงเมตรหนึ่ง แต่ว่าความยาวนี่ประมาณ 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตรได้เบิดนะครับ 10 เมตรก็ได้นะครับ นี่ ฟาร์มหอย บ่อหอยนะครับ ถ่ายให้เบิ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหลังบ้านนำนะครับ ตัวนี้เฮ็ดหน้าบ้านนะครับผม นะครับ บ่าวชัยศรีสะเกษก็มีบ้านหลังน้อยๆนะครับ นี่บ้านดิน ทำจากดินนะครับ นี่ปั้นเองกับมือเลย ก็อยู่นะครับ อยู่ส่ำนี้ละ อย่าสิอยู่หรูอยู่หราหลายนะครับพี่น้อง มีห้องสี่เหลี่ยมให้เฮาอยู่สองคนก็อยู่ได้แล้วนะครับ นะครับ นี่ถ่ายเบิ่งเลยนะครับ บ้านปั้นเอง บ้านดินนะครับ ไม่สวยงามแต่ว่าอยู่ได้มีความสุขนะครับ เอาไปเบิ่งทางหลังบ้าน ไปเบิ่งทางหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็มีบ่อคือกัน หลังบ้านก็มีบ่อเหมือนกันนะครับ พาย่างไปเบิ่ง ผู้ใดสนอกสนใจ ก็ลองเลี้ยงเบิ่งนะครับพี่น้อง เลี้ยงงัวแล้วก็มาเลี้ยงหอยนำแน่ ลองเบิ่ง หอยนี่เฮาก็สามารถเอากินได้นะครับ ลวกจิ้มตำแจ่ว แซ่บๆนะครับพี่น้อง จ้ำเข้าไปกิน โอ้ย แซ่บ โดยเฉพาะแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์นี่สุดยอดนะครับ บ่แนะนำให้กินเหล้ากินเบียร์เด้อ แต่ว่าก็กินเพื่อสุขภาพ <laughs> กินเพื่อสุขภาพ เอามาเบิ่งทางพี้พี่น้อง นี่นะครับ หอยรุ่นนี้รุ่นจัมโบ้นะครับนี่ เชอรี่สีทอง ทองแท้ตัวนี้นะครับ รุ่นจัมโบ้นะครับ นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง นี่นะครับ อยู่กันเป็นกลุ่มๆจังซี่ล่ะอยู่คือพี่น้องกันนี่ล่ะหอยนี่นะครับรุ่นจัมโบ้เชอรี่พันธุ์สีทองนะครับเหลืองทั้งเนื้อทั้งโตคนว่า เหลืองของคนอีหลีนะครับผม เลี้ยงไปเลี้ยงมามันสิเข้าตะไคร่น้ำเกาะจักหน่อยนึงก็สิเป็นสีคล้ำๆแต่ว่าเฮาขัดออกกะเหลืองคือเก่านะครับ นี่ บ่แม่นบักหมากสุกเด้อพี่น้องนี่หอย นะครับ นี่ ฟังนี่ นะครับตัวนี้บ่อหลังบ้านนะครับบ่อหลังบ้านโอ่งเราก็ตัดได้นะครับเราก็ตัดได้เหมือนกันโอ่งเราก็ทำเป็นบ่อได้คือกันนั่นโอ่งใหญ่เฮาบ่มีประโยชน์เฮาก็มาตัด แต่ว่าของผมนี่มีประโยชน์ทั้งเบิดนะครับคันเอาออกได้จากนี้ไปผมก็ไปเฮ็ด น้ำพุน้ำวนนะครับเอาไปตกแต่งสวนสวยๆนะครับตัดงามๆนะครับโอ่งนี่ ใส่งานได้ใส่ประโยชน์ได้นะครับผม เอาไปแต่งสวนนี่ราคาหลักหมื่นนะครับซื้อไปราคาหลักพันแต่ว่าเขาไปขายหลักหมื่นนะครับ เอาไปตัดแล้วก็แต่งเป็นใบบัวงามๆนะครับเลี้ยงหอยเลี้ยงหยังแล้วก็เฮ็ดน้ำพุขึ้นทั้งกลางนะครับเอาไปไว้ในสวนในหยังนี่สวยงามทาสีใหม่ ตัวนี้หลังบ้านนะครับหลังบ้าน นี่หลังบ้านก็จะมีบ่อหอยนะครับประมาณนี้นะครับนี่ ยาว นี่ทั้งปีจะเป็นทองสนิมนะครับหอยหวานญี่ปุ่นทองสนิมดอกตัวนี้ หลายคือกันนะครับ นี่บ่ออยู่หลังบ้านนะครับ ก็ต้องมุ่งสแลนจักหน่อยนะครับมุ่งสแลน นี่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดเล่นๆนะครับผมบ่ได้เฮ็ดเล่นๆทำจริงๆนะครับทำจริงๆจังๆผู้ใดบ่เชื่อว่ายอดขายเป็นล้านก็โทรมาเบิ่งนะครับว่าหอยราคาจักบาท ตอนนี้บ่มีขายให้ได้ชิมนะครับบ่มีขายให้ได้กินแต่ว่าคันมาฟาร์มนี่ลวกให้ชิมฟรีเลยนะครับผมตอนนี้ก็ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นะครับตั้งแต่2ปีที่แล้วฮอดปีนี้ นะครับ แขกท่านใดสนใจนะครับผู้ใดสนใจก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าเขาไปเบิ่งในเพจ ชัยศรีสะเกษได้หรือว่าเพียงพอฟาร์มเพียงพอ channel นะครับได้เลยนะครับผม โดยเฉพาะตัวนี้นะครับนี่ถ่ายให้เบิ่งมันก็สิมีไข่นะครับหอย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับถ่ายไข่หอยให้เบิ่ง นี่ นะครับผม นี่ตัวนี้หอยนะครับหอยกำลัง นี่หอยไข่นะครับหอยไข่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เก็บนะครับเมื่อวานนี่เก็บไปแล้วรอบนึงนะครับไข่หอย ขายขีดละ300นะครับโลละ 3,000 ต่อรองกันได้นะครับคืองัวนั่นแหละ นะครับไข่ละ10 บาทนะครับเฮาก็ขายคือกันนะครับเชอรี่พันธุ์สีทองทองแท้กับทองสนิมนะครับนี่ถ่ายเบิ่งนะครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศสดๆในฟาร์มเลยนะครับนี่เบิ่งไข่หอยพี่น้องนี่ ไข่หอยเกาะเต็มอยู่นี่นะครับ ไข่หอยเกาะกันเต็มเลย นะครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะครับผม มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นว่าสิเข้ามาผู้หนึงเพิ่นกำลังขี่รถมาอยู่ เดี๋ยวออกไปรับลูกค้าจักหน่อยนะครับเพิ่นมาเบิ่งหอยนะครับพี่น้อง มาดูหอยกัน นะครับ เห็นรถเพิ่นจอดอยู่แวบๆเมื่อกี้ ตัวนี้ก็ลูกค้ามาซื้อหอยคือกันนะครับเพิ่นมาซื้อหอยคือกัน มาซื้อหอยคือกันมาแต่ไสบุเดี๋ยวผมสิ ไปถามเพิ่นจักหน่อย เอาถ่ายบรรยากาศสดๆให้เบิ่งนะครับนี่ฟาร์มหอยเพียงพอฟาร์มหอยกาฬสินธุ์นะครับผม สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอตัวเป็นๆสักเทื่อ
เอา มาจากไสครับพี่
มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นี่บ่
อยู่อำเภอห้วยเพิง
ห้วยเพิงกาฬสินธุ์เฮาเนาะ
แม่น
ตัวนี้ ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่ให้ลูกค้าเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ ติดตามมาโดนเลยเด้แต่ว่าหันบ่มีโอกาส
ผมมีโอกาสมาแม่นบ่พี่
แม่นก็เลยมื้อนี้ได้โอกาสก็เลยมาแวะเลย
มื้อนี้ว่างเลยแม่นบ่ มื้อนี้ว่างเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่นเพราะว่าผู้พันเพิ่นมาเด้เบิ่งตั้งแต่พุ่น
ครับ อ๋อ ผู้พันเพิ่นก็ผมก็พาเพิ่นเปิดฟาร์มนั่นแหละนะครับผม
แม่น ผู้พันจนสำเร็จแล้วเจ้าของได้แต่เบิ่งกำลังสิเริ่ม
<laughs>
มาเรียนรู้มาเรียนรู้
เพิ่นมาเรียนรู้นะครับมาศึกษานะครับหอย
มาเรียนรู้มาศึกษาไง
วิธีการเลี้ยงนะครับผมของหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนี่แหละสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมนี่เพิ่นมากับแฟนเพิ่น
ค่ะ
นะครับ ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับถ่ายงัวแล้วก็มาถ่ายฟาร์มหอยเจ้าของ
จ้าได้ยินข่าววางซั่นล่ะ คือขยันแท้เนาะว่าทั้งงัวทั้งหอยแท้ว่า
<laughs> เฮ็ดทั้งงัวทั้งหอยนะครับกลับไปเรื่อยๆพี่มันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นกัน
จ้า
หอยนี่ก็ขายได้ทุกมื้อนะครับออนไลน์เฮาก็ขายได้เฮาส่งทุกมื้ออยู่นะครับ
ค่ะ ติดตามเบิ่งตลอดนะ
ผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องเขามาเบิ่งได้เขามาศึกษาเรียนรู้ฟรีนะครับให้ความรู้ฟรีนะครับเรียนรู้ฟรี จนเปิดฟาร์มได้นะครับ
เพิ่นสำเร็จแล้วก็เลยเดินตามรอยเพิ่นเบิ่งกันนะค่ะนะพอได้มีรายได้หาเงินส่งลูกเรียนหนังสือแหน่ค่ะเนาะ
<laughs> อ๋อครับผม
หาเฮ็ดยากหลายบ่มีปัญญา
โอ้ยเลี้ยงหอยเลี้ยงบ่ยากพี่ เลี้ยงงัวยังยากกว่าเลี้ยงหอยอีกนะ ครับผมแม่น
แม่นบ่
เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวคุยกับพี่เพิ่นจักหน่อยก่อนเดี๋ยวไอ้ คลิปใหม่เดี๋ยวสิถ่ายลงให้เบิ่งใหม่นะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นำนะครับผมมื้อนี้ถ่ายทั้งงัวทั้งหอย แล้วก็เอาบรรยากาศลูกค้าเพิ่นเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มสดๆให้เบิ่งเลยเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นะครับ ปกตินี่เข้ามาเป็น10เจ้าได้พี่
จ้า
แม่น เพิ่นก็ทยอยกันเข้ามานี่แหละนะครับแต่ละมื้อ
เรื่อยๆละ
แม่นก็รอรับแขกคือกันนะครับ ไปถ่ายคลิปงัวแล้ว
ตอนบ่ายไปเปิดร้านอาหารว่าซั่นก็สิเข้ามาส่งเช้า
เปิดร้านอาหารก็ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาหรอกพี่เมื่อยแห้งหลาย
ว่าเปิดอยู่โรงสีว่าซั่น
ครับก็เศร้าแล้วล่ะ
บ่เอาซองๆมึงอยู่เด้
มื้อแลงเพิ่นมีคอนเสิร์ตมื้อแลงเพิ่นมีคอนเสิร์ตตัวมื้อแลง เอานะครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจเลี้ยงหอยก็โทรเข้ามา 0966410409 นะครับผม ก็โทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าสิโทรเข้ามาเรื่องงัว ก็โทรเข้ามาได้คือกันนะครับเบอร์โทรเก่านี่แหละ 0966410409 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้นำผู้ใดสนอกสนใจนะครับอยากศึกษาดูงานกับเขามาได้นะครับเพียงพอฟาร์มหอยกาฬสินธุ์ตั้งอยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ บ้านดงสว่างนะครับหมู่17ตำบลห้วยโพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ